ณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง ที่ซึ่งต้นไม้สูงเสียดฟ้า ใบไม้สีเขียวชอุ่มปกคลุมไปทั่วผืนดิน มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่อาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข วันหนึ่ง มีข่าวร้ายแพร่สะพัดไปทั่วป่า กลุ่มพรานใจร้ายกำลังวางแผนเข้ามาล่าสัตว์ และตัดไม้ทำลายป่า เหล่าสัตว์ป่าต่างหวาดกลัว ต่างคนต่างคิดถึงแต่ตัวเอง แย่แล้ว พวกพรานจะมาจับฉันไปแน่ๆ ฉันต้องรีบหนีไปให้ไกลที่สุด กระต่ายน้อยร้องเสียงหลง ถ้าพวกพรานมาตัดไม้ ต้นไม้ที่ฉันอาศัยอยู่ก็จะล้ม ฉันต้องไปหาต้นไม้อื่นแล้ว ลิงจ๋อพูดด้วยความกังวล ต่างคนต่างคิดถึงแต่ตัวเอง จนกระทั่งสิงโตเจ้าป่าเดินออกมา หยุดก่อน พวกท่านจะหนีไปไหนกัน ป่าแห่งนี้คือบ้านของเรา เราจะทิ้งบ้านของเราไปง่ายๆ อย่างนั้นหรือ สิงโตคำรามเสียงดัง เหล่าสัตว์ป่าต่างหยุดชะงัก มองหน้ากันอย่างรู้สึกผิด แล้วเราจะทำอย่างไรดีท่านสิงโต พวกเราไม่มีทางสู้พรานได้หรอก ช้างพลายถามด้วยเสียงเศร้า พลังของพวกเราอาจจะน้อยนิด แต่ถ้าพวกเราร่วมมือกัน เราจะสามารถปกป้องบ้านของเราได้ สิงโตกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น กระต่ายน้อย เจ้าจงวิ่งไปแจ้งข่าวให้สัตว์ป่าทุกตัวได้รับรู้ ลิงจ๋อ เจ้าจงปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูง คอยสังเกตการณ์ช้างพลาย เจ้าจงใช้พละกำลังขวางทางพราน เหล่าสัตว์ป่าต่างรับคำแล้วรีบไปทำตามที่สิงโตบอก กระต่ายน้อยวิ่งอย่างรวดเร็วไปทั่วป่า แจ้งข่าวให้สัตว์ทุกตัวทราบ ลิงจ๋อปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูง คอยสอดส่องดูแล ช้างพลายเดินไปขวางทางที่พรานจะเข้ามา เมื่อกลุ่มพรานเดินทางมาถึง พวกเขาต้องตกตะลึงเมื่อเห็นช้างพลายยื่นขวางทางอยู่ พวกเขาพยายามจะเดินหน้าต่อ แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ทันใดนั้น ลิงจ๋อก็ส่งเสียงร้องเตือนภัย เหล่าสัตว์ป่าที่ซ่อนตัวอยู่ต่างพากันออกมา พวกเขาไม่ได้ออกมาเพื่อต่อสู้ แต่พวกเขาออกมาเพื่อส่งเสียงดัง พวกเขาส่งเสียง เสียงคำราม เสียงเห่า เสียงหอน เสียงร้อง เสียงของสัตว์ป่า ดังก้องป่า ให้พรานตกใจกลัว พรานไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน พวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์ป่ารวมตัวกันมากขนาดนี้ พวกเขารู้สึกหวาดกลัว และตัดสินใจถอยทัพกลับไป เหล่าสัตว์ป่าต่างส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ พวกเขากอดกัน กลมเกลียวกัน พวกเขารู้แล้วว่าพลังที่แท้จริงอยู่ที่ความสามัคคี สิงโตเจ้าป่ายิ้มด้วยความภาคภูมิใจ พวกเราทำได้แล้ว พวกเราร่วมมือกันปกป้องบ้านของเราได้สำเร็จ นับแต่นั้นมาเหล่าสัตว์ป่าก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขารู้ว่าตราบใดที่พวกเขาสามัคคีกัน พวกเขาก็จะสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้